โอ้ ขี้เกียจพูดมากกดเลยดีกว่า
A few moments later.
โอ้ โอ้ รับทราบครับ เฮ้ย เฮ้ยขอนั่งนั้นได้ไหมเพื่อน อยากอยู่ตรงนั้นนะเพื่อน เฮ้ย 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 ได้เหรอ นี่แหละความลับของผมและกัปตันเพราะผมคือ มนุษย์ล่องหน ซึมเข้าหลังหอไปแล้วเฮ้ยอะไรอะ อะไรอะเรือ ใครอะ เรือเราอ๋อ อ๋อเดี๋ยว
Ride, Yank.
อ๋อ โอเคให้ เราไปที่เรือ เออ มาจ้า ขอขึ้นปืนนะ ยิงได้ปะ <laughs> ยิงได้ด้วย ให้เร็วพลทหาร ภารกิจไปไหนเนี่ย ครบยังเดี๋ยว ขึ้นเลยครับจ่า รออย่าง โอเค โลด
Welcome aboard, gentlemen. Did you enjoy your swim?
ก็ ว่ายน้ำสนุกดีครับ
Yeah, it's cold. Too right. It's bloody Baltic in there.
ออกเรือเลย
Grab onto something. I'll try to get you past them, but keep on that 50 just in case we're spotted.
ตาย จะตายเยอะไหมเนาะ
Past us or they'll raise the alarm. Don't worry. Any boats we catch out here won't make it back for tea.
แล้วใครขับเรือ เรือปืนกันอย่างนี้แล้วใครขับเรือ ชิบหายแล้วเรือออโต้
Heads up! I'm picking up inbound targets on the FLIR.
ไม่ได้กลัวสักหน่อยมั่วละใครกลัวเฮ้ยเชี่ย เฮ้ย
Abso-bloody-lutely brilliant.
เรือจะสลัดเหรอหรือไง
Got another one off starboard.
ทำไมเขามายิงโจมตีเราเงี้ย ป่าโอ๊ยเชี่ย อ่ะ ขอโทษครับ กระสุนมันเฉียวไปโดนไม่ได้ยิงโดนนะหมาก อ้างว้างจังวะ ทำไมทะเลแห่งนี้มันอ้างว้างจัง
Heads up! Picking up inbound targets on the FLIR.
จะบอกแล้วว่านี่คือทะเลอิสบูเฮ้ยเจอแล้ว
You see him, sir? I'm on him.
เปิดก่อนเลย
Abso-bloody-lutely brilliant.
ทางนั้น
I've got another one off starboard.
โอ้ย ร่วง ไกลๆ
There's another bugger on the port side.
ล่วงนอกนี้กูไม่รู้แล้ว ต้องฟังเสียงให้ดีลองซ้ายลองขวา แล้วก็ต้องกวาดตาดู กวาด กวาด กวาดไม่ร่วง เอ้ยตายแล้วดิ อุ้ยเอ้า อะไรวะ ว่าเราต้องอยู่ในแกนไลน์แน่เลยเชีย แม่งทะเล แถวนี้แม่งดูเดือด ทะเลแถวนี้แม่งเดือดมันคือทะเลแกนไลน์ ยิงกูแม่นยังวะกูยิงมึงไม่แม่นไงแต่มึงยิงกูแม่นอะเชียเนี่ยนะโจรสลัด โอ้ยอะไรเนี่ย
Bloody hell! Where are these blokes coming from?
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
Don't have much in the way of a navy.
ไปไกลนู่นไปไกลนู่นไกลไกลนู่น ไกลไกลไกลนู่นล่วง ล่วง โอ้โหเยี่ยมันก็แม่นเกิน
The next day, later.
Bloody hell! Where are these blokes coming from? They don't have much in the way of a navy, so they must be giving us all they have.
เชี่ยผ่านไปได้ไงวะ ต้องค่อยๆยิงค่อยๆหยอดแม่ง
Coming up on the coast now. It looks pretty clear so far. They must not have known we were paying a visit.
โอ้โหกว่าจะถึงฝั่ง
Close as I can get you. Good luck.
ขอบคุณมากเพื่อนโชค ดี
Watch your step, lads. The buggers have mined the area.
ขับเรือปลอดภัยนะในลุ่มในหน้าน้ำทะเลแกนไลน์อันตรายนะเพื่อน
Right, men. Stay close and get to the RV. The Yanks will be waiting for us there.
จัดไป ขึ้นไปข้างบนสินะมีป้อมปืนด้วยอ๋อชิบหายกูแล้ว
Movement. Enemy patrol. Take him quietly. No probs.
มีกองกำลังติดอาวุธด้วยว่ะ เฮ้ย โห หลายเลย มันกำลังโอ้มี RPG ด้วยชิบหายแล้วกู ปล่อยมันเดินไป
Hold up.
เฮ้ย
I've got one bloke on a 50 cal.
ปืน
I'll drop him.
เข้าข้างทาง ไอ้เวนเอ้ย
Bang on.
เอาแม่งเอ้ยกูต้องเก็บบวกกับกองทัพ นับร้อย กับโจร พวกนี้อย่างนี้อ่ะ ไปไงดีวะ ต้องเข้าไปชิดข้างใน เชี่ย เปิดฉากไม่ไหว ไม่ลูกหมด ขอ cover ด่วน ตายเนินไว้เพื่อนๆ เราจะไม่ตาย โอ้โห ขอเล่นของใหญ่หน่อย เฮ้ยเดี๋ยว วิ่งมาอย่างนี้เลยเหรอ จะเข้าไปชิดเป้าหมาย โว้โว้โว้ ทางซ้ายมาระวังด้วย และอ๋อ รีบไปแล้วรีบไปแล้ว นี่รถ ยิงสวนเข้ามาแล้ว แต่ใช้ตรงนี้ประกอบกำบังเพื่อนๆ
Watch yourself. There's more of them down.
ข้างบนลวก เฉียเอ้ยรถมาอีก โคตรเวรเลย ล่วงมาหนึ่ง
There's more where that came from.
เพื่อนมึงเข้ามาข้างในหน่อยก็ได้นะไม่มีใครว่าหรอก เราอยู่ในสุขว่าเราได้เปรียบอีกสู้ไว้ ยันมันไว้เพื่อน <coughs> ยันมันไว้เพื่อนๆ หมดปะ โอเค ตัวแค่นั้นมันยังยิงกันไม่ได้เลย รำคาญเลยยิงแม่งเลย ละหมาดแรกนะ โอ้รับมือของทัพนับร้อยได้ด้วย โอเค เป้าหมายต่อไปคือมุ่งหน้าไปทางนู้น เอ๊ะในแผนที่มีอีกทีมนี่หว่า ขับรถได้ปะ เฮ้ย ขับรถไม่ได้แต่ขึ้นปืนได้เว้ยเย้ย ตั้งแต่กูเล่นเกมนี้มากูยังไม่เคยขับรถเลยเนี่ย เพิ่งรู้นะว่ากระสุน ของปืนเนี้ย ยิงให้รถพวกนี้ระเบิดได้เฮ้ยเชี่ย ทหารราบเต็มเลย แม่งเลยเดี๋ยวกูพวกกูทหารขี้เหนียววู้ แต่เล่น มาอยู่หลังแนวหญ้ามองไม่เห็น โอ้โห หลายตัวหลายตัวหลายตัว ต้องเล่นของใหญ่กันหน่อยแล้ว ตู้ โอเคปิดไป เอาละ <coughs> โอ้ย แม่ดีจังมีให้เติมเสบียง เยอะเนี่ย เชี่ย มีแขกไม่ได้รับเชิญมา มันจะลง โอ้ รีบเข้าโขดหินด่วน เสียงรถ เสียงรถเสียงรถอยู่ไหน เสียงรถอยู่ทางซ้ายทางซ้าย <coughs> มีคนกำลังยิงประทะอยู่
You better move it over there, quick.
โอเคเราต้องไปช่วยเพื่อนไวเลย เอาเสียงเงียบไปแล้ว เสียงเงียบไปแล้วอ่ะ เฮ้ยโอ้นั่นไง อีกทีนึง อ๋อยิงกันเละแล้วเหรอ ว่าจา รับแล้ว
Just in time. As you can see, we ran into some trouble on the way to the beach. We're behind schedule. How can we assist?
ครับผม อ๋อนี่
There's a fortified airfield a little ways ahead of our position.
คือทีม ที่เราเล่นนะเนี่ย ส่วนตัวเราคือ
We have two trucks of Rangers standing by to make an assault, but the LZ is heavily defended.
ที่ เล่นนี่คืออีกทีมหนึ่ง รับทราบ
What are we up against?
ได้ เลย
Aside from a full platoon of armed guards, there are three Russian-made ZU-23 anti-aircraft batteries.
ได้เลยตัวฉันอีกคน
The whole facility is on alert, so it's going to get ugly.
ไม่ว่านายจะเล่นในจักรวาลไหน
How can we level the playing field?
ฮะพูด เลย
Our team will flank the airfield from the west and get around behind them. We'll cut all power to the base so they can't coordinate their defenses, and your team can get in close and take out those guns.
ตาเป็นไรอะ
You're gonna need satchel charges to do the job.
มองกูมอง กูตา
No problem.
เป็นไร
Our team is fully prepared and ready to take their positions.
อ้าว หน้ามึงใส่กูเฉย
Once we blow the generator, we'll try to draw some of their fire away from you. Once the guns are down, we'll regroup and provide cover for the Rangers.
อ้าว หน้าเป็นไรอะ
Trucks are already inbound, so we need to get moving.
อ้าวพูดแล้วปากก็เห็นอ้าวโกรธกูเหรอ
Follow me! Stay together!
ไม่โกรธแล้วไปละ ตามมาเดี๋ยวพาไปส่ง โอ้ย เลยไปไม่ทันไหนเลย แม่งมีป้อมดักอยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันยิงสวนมา ระวังครับผม ป้อมตรงก็มีของว่ะ ยังก็จักจัดของไหนใหญ่ให้มันหน่อย จุ้ม โว้ กองทหารราบ ยิงสวนออกไป
5-1 to Echo 27. We're cutting power.
รับทราบให้กูทำลายสินะ วิ่งออกมา ให้ไวเลยจะระเบิดตรงนั้นแล้วไอ้เวน เร็วโว้ย กดแล้ว กำลังเข้าไปอีกที่หนึ่งโว้ยไอ้เจน อุ้ย ในป่าก็มี โอ้ วิ่งวนเลยเนี่ย วางให้แล้ววางให้แล้ว กดระเบิดเรียบร้อย ที่เหลือฝากด้วยหนุ่มๆ เครื่องลงได้ยังอ่ะ เดี๋ยวกูต้องเคลียร์รันเวย์ กูมองนานไม่ใช่พวกเราเปล่า เดี๋ยวนะ พี่เป็นใครทำไมพี่เดินชิวจัง ลุกขึ้นไปเดี๋ยวเคลียร์ข้างหน้าให้เพื่อนๆเพราะฉันยิงปืนแม่นมากมั้ง หมดไหม หมด เวตรงนี้อีก ออกมาโว้ยมันก็ตายหาหรอก เอ้า ทำลายพวกนั้นเรียบร้อยที่เหลือฝากด้วย อุ้ยอะเหี้ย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  กูโดนอะไรวะ What? What the fuck? โอ๊ย แป๊บนึงนะ บอกสุดท้าย วาง ถอยมา อุ้ม หมดแล้ว โอ้โหเหี้ย รถพวกเราหรือเปล่า เกียร์รถพวกเรา ถอยถอยถอย โอ้โห ฮะ เชี่ยแม่งมีข้างหลังมาอีก ลวก เดี๋ยวนะ โอเคกำลังเสริมมาแล้ว เยี่ยมเลย สาดไปเลยเพื่อน จัดมัน โอ้ นั่นแหละแจ๋ว ยิงแม่งเลยเพื่อนยิงมันได้ตาย เรียบร้อย ตรงนี้ก็เรียบร้อย ยังมีวิ่งออกมากันเต็มเลย
Command, this is 5-1.
เดี๋ยวกูโดนอะไร
The chocks are on the deck and the LZ is secure.
ยิงแม่ง
Outstanding. You did a great job out there, 5-1. We couldn't have done it without Echo 27 and his team, Command. They really came through for us. Echo 27, this is HQ. Excellent work, soldier.
รับทราบ ครับขอบคุณ
You and your men earned that pint today.
มาก เรียบร้อยปะ เรียบร้อยแจ๋วเอ้ยใครเนี่ยเพื่อนเรา ผ่านไปได้ด้วยดี ตายหายหมดเลยโคตรเยอะเลย <laughs> มาดูภารกิจผลสรุปรวมไปที่เพื่อนอยู่ครบ ออบเจกต์ภารกิจเนี่ยภารกิจอยู่ครบภารกิจทำครบ ค่าไปน้อยโอเคไม่เป็นไรช่างมัน แล้วไว้เจอกันต่อไปครับ